อันที่จริงไปเยี่ยคุ้นหน้าชายผู้นี้ตั้งแต่ที่เขาเดินเข้ามาแล้ว พอได้ฟังพวกเขาคุยกันจึงคิดว่าต้องเป็นชายคนนั้นไม่ผิดแน่ ตอนนั้นชายผู้นี้มาขอให้เขาช่วยแก้วิเคราะห์สถิติให้รูปโปรไฟล์วีแชทของเขาก็เป็นรูปตัวเขาเองในแชทก็มีแต่ชื่อผู้อำนวยการเซียวไม่ก็พี่หมิง ไปเยี่ยมั่นใจว่าชายคนนี้คือเหยียนหมิงเดิมทีเขาก็ไม่ได้อยากทักทายอะไรมากแต่พอเห็นท่าทีแบบนั้นของอีกฝ่ายก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานิดหน่อย ไปเยี่ยยกยิ้มใช่สินักศึกษาป.โทเก่งอยู่แล้วเก่งกว่าเด็กป.ตรีแบบพวกผมตั้งเท่าไหร่แต่พวกเรียนป.โทบางคนก็ทำตัวมั่วซั่วนะผมจำได้ว่าผมเคยแก้ thesis ชื่อว่าระยะเวลาการรักษาโรคกระเพาะเรื้อรังโดยใช้ยาเซิงหยางอี้ไว้ทาง ส่วนวิเคราะห์สถิตินี่ดูไม่ได้เลยเด็กอนุบาลยังทำดีกว่าอีกพี่ว่าทำไมพวกคนเรียนป.โทถึงเก่งขนาดนี้ล่ะ เหยียนหมิงได้ยินก็ช็อก ระยะเวลาการรักษาโรคกระเพาะเรื้อรังโดยใช้ยาเซิงหยางอี้ไว้ทางคือ thesis ของเขาเพื่อนของเขาเป็นคนแนะนำให้รุ่นน้องเป็นคนทำวิเคราะห์สถิติให้เขาเสียเงินไป800หยวนแต่นั่นก็เป็น800หยวนที่คุ้มค่าเพราะมันทำให้ผู้อำนวยการชื่นชมเขาไปอีกนาน แน่นอนเขาบอกทุกคนว่าเขาเป็นคนทำวิเคราะห์สถิติเองไม่ได้ให้คนอื่นทำให้ ถ้าให้พูดคืออย่างไรทั้งโรงพยาบาลแพทย์แผนนี้จีนและสถาบันวิจัยแพทย์แผนจีนก็ไม่ใช่สถาบันเดียวกันเพราะฉะนั้นพวกนักศึกษาปริญญาโทที่นี่จึงไม่รู้ถึงการมีตัวตนของเทพแห่งสถิติอย่างไปเยี่ย เหยียนหมิงได้ยินดังนั้นก็ถึงกับหน้าเปลี่ยนสีเขาลองอย่างเชิงนายคือรุ่นน้องไปสินะ ไปเยี่ยพยักหน้าโดยไม่พูดมากเห็นแค่ว่าเหยียนหมิงกำลังรินน้ำจากกาให้ไปเยี่ยและพ่างจือเขากระแอมตอนเดินเข้ามาก็เห็นว่ารุ่นน้องทั้งสองคนนี้หน้าตาดูคุ้นๆที่แท้ก็เป็นพวกนายนี่เองฮ่าฮ่าเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงข้าวเองไม่ต้องเกรงใจฉันยังมีธุระนะค่อยคุยกันวันหลังนะ จากนั้นเขาก็หันไปพูดกับเพื่อนมีเรื่องนิดหน่อยนะเลยจะไม่อยู่กินข้าวแล้วกินกันเยอะๆนะเดี๋ยวฉันไปก่อน ชายหนุ่มลุกขึ้นทันทีที่พูดจบและหยิบใบเสร็จของไปเยี่ยไปจ่ายเงินด้วยทว่าเจ้าพ่างจือกลับเอ่ยขึ้นด้วยแววตาลุกวาวเท่าแก่มีบุหรี่ไหมครับเอายี่ห้อจงหวาหนึ่งมวนอาฮะแล้วมีอูเหลียงเยี่ยไหมครับเอาอูเหลียงเยี่ยอีกหนึ่งขวดด้วยยังไม่อิ่มเลยเอาจานที่แพงที่สุดในร้านแล้วกัน เหยียนหมิงที่กำลังเดินไปจ่ายเงินถึงกับถอยหลังจนแทบทรุด ไปเยี่ยมองเขาด้วยสายตากลั่นแกล้งในขณะที่เหยียนหมิงมองเขาอย่างอ้อนวอนหวังว่าเขาจะปราณี ไปเยี่ยโบกมือไปมาไม่ต้องหรอกตอนบ่ายก็สอบแล้วพ่างจือนายจะดื่มเหล้าทำแมวอะไรข้าวก็กินไปแล้วไม่ต้องสั่งอะไรมาแล้วขอบคุณรุ่นพี่ที่ดูแลนะครับพี่เลี้ยงข้าวผมทุกครั้งเลยครั้งต่อไปไม่ต้องแล้วนะเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่บ้าง เหยียนหมิงได้ยินก็ซาบซึ้งพอจ่ายเงินเสร็จก็รีบออกไปทันที อันที่จริงมื้อนี้ก็ไม่ได้ถูกนักรวมๆก็ประมาณ200กว่าหยวนได้ ไปเยี่ยไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครอย่างไรก็ฝึกงานที่เดียวกันต้องได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วไม่จำเป็นก็อย่ามีเรื่องทะเลาะกันเลย หลังจากที่ทั้งคู่มาถึงโรงพยาบาลก็มาดูสนามสอบเสียหน่อยทว่าพวกเขากลับได้เจอคนรู้จักอีกแล้ว พวกเขาเห็นว่าหลิวจื้อพาคนหน้าคุ้นๆมาที่สนามสอบด้วยหนึ่งในนั้นมีคนคุ้นเคยคนหนึ่งอย่างหลิวเจิ้นซีเขามาที่นี่ทำไม เมื่อหลิวจื้อเห็นไปเยี่ยกับพังจือเจ้าหมอนั่นก็คิดอะไรบางอย่างแล้วหันไปพูดกับหลิวเจิ้นซีอาจารย์ครับนั่นมันหวังโหยฟูกับไปเยี่ยไม่ใช่หรือครับ หลิวเจิ้นซียกยิ้มพลางเดินไปหาทั้งสองคนพร้อมกับเหล่านักศึกษาฝึกงานในโรงพยาบาลที่เดินตามหลังเขามา10 กว่าคนมองผ่านๆเหมือนเป็นขบวนอะไรสักอย่างเลย ไปเยี่ยและพังจือเอ่ยขึ้นพร้อมกันสวัสดีครับอาจารย์หลิว หลิวเจิ้นซีมองหวังโหยฟูพลางส่งยิ้มสนิทสนมให้แล้วจึงตบบ่าพังจือโหยฟูคุณเองก็ด้วยถ้ามีเรื่องลำบากใจอะไรในมหาลัยก็มาคุยกับผมได้ผลการเรียนแย่คุณก็ไม่มาบอกผมเฮ้อนี่ผมยังเอาใจใส่คุณไม่พออีกเหรอผมคงเป็นอาจารย์ที่แย่มากสินะผมต้องโดนตรวจสอบแน่ หลิวเจิ้นซีทำทีปวดใจก่อนจะพูดต่อผมได้ยินมาว่าการสอบรอบนี้คุณก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นี่เอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะหาหอพักแถวแถวมหาลัยให้คุณแล้วคุณก็ไปตั้งใจเรียนอีกสักปีระหว่าง1ปีนี้ถ้ารู้สึกว่าลำบากก็มาคุยกับผมถึงแม้ว่าในคาบพวกเราจะเป็นศิษย์อาจารย์กันแต่นอกเวลาเรียนเราก็เป็นเพื่อนกันได้นี่คุณคิดว่างั้นไหม พังจือยิ้มซื่อบื้อใช่แล้วแล้วอาจารย์พูดถูกครับ หลิวเจิ้นซีเห็นว่าพังจือเชื่อฟังแล้วก็หันมาทางไปเย่ที่อยู่ในสภาพเสื้อผ้ายับยุยี่ผมเผ้ายุ่งเหยิงแทนไปเย่เฮ้อคุณต้องหัดเรียนรู้จากโหยฝูบ้างนะถึงผลการเรียนเขาจะแย่แต่เขาก็พยายามอยู่ตลอดนะ ไปเย่ยิ้มแห้งอาจารย์พูดถูกครับผมจะหัดเรียนรู้จากโหยฝูบ้าง คนรอบข้างได้ยินก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ หลิวเจิ้นซีจึงถอนหายใจแล้วชี้ที่ไปเย่ดูสภาพคุณสิโตจนป่านนี้ยังไม่รู้จักให้ความสำคัญกับการแต่งตัวกลับไปก็แต่งตัวให้ดีๆซะ ไปเย่พยักหน้าแม้ว่าหลิวเจิ้นซีจะปฏิบัติต่อเขาไม่ดีนักแต่เขาก็ไม่ได้เพ่งเล็งไปเย่จนเกินไป การสอบกำลังจะเริ่มขึ้นผู้คนต่างทยอยเข้าสนามสอบ ไปเย่มองหาที่นั่งรอบๆสนามสอบอีก1 ชั่วโมงกว่าก็จะถึงเวลาสอบแล้ว เสียงแจ้งเตือนจากระบบดังขึ้น ผู้ใช้งานระดับ VIP 1 ที่เคารพเงื่อนไขของท่านสอดคล้องกับเงื่อนไขเพิ่มเลเวลจะเพิ่มเลเวลสมาชิกของท่านหรือไม่ ไปเย่กดตกลง ติ้งหักแต้มสมาชิก100แต้มหักเงินจำนวน 10,000 หยวนเลื่อนขั้นเป็น VIP เลเวล2โปรดรับสิทธิพิเศษของท่านดังนี้ ติ้งสิทธิพิเศษข้อที่1ค่าประสบการณ์เพิ่มเร็วขึ้น4เท่า สิทธิพิเศษข้อที่2ได้รับน้ำยาวิวัฒนาการแจ้งเตือนใช้ในห้องที่ไม่มีคนหลังใช้งานยีนของท่านจะเกิดการวิวัฒนาการคุณสมบัติของร่างกายท่านจะเปลี่ยนแปลงไป สิทธิพิเศษข้อที่3สุ่มเพิ่มเลเวลวิชาใดวิชาหนึ่งขึ้นเป็นเลเวล5หรือกำหนดเพิ่มเลเวลวิชาใดวิชาหนึ่งขึ้นเป็นเลเวล4สิทธิพิเศษข้อที่4เปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้5วัน หลังจากที่ได้อ่านสิทธิพิเศษของการอัพเลเวลสมาชิกแล้วไปเยี่ยก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้สนใจคำว่า VIP นักแบบนี้สิถึงเรียกว่าสมาชิก สิทธิพิเศษข้อที่1เร่งค่าประสบการณ์ขึ้นทันทีตั้ง4เท่าล้อกันเล่นใช่ไหมไม่เลวๆแถมเรายังมียาเพิ่มค่าประสบการณ์5เท่าอีกไวขึ้นตั้ง20เท่าไปเยี่ยคิดแล้วก็ขนลุก สิทธิพิเศษข้อที่2น้ำยาวิวัฒนาการใช่ของที่ทำให้ตัวเอกแปลงร่างได้แบบในนิยายหรือเปล่าใช้ได้ให้คะแนนเต็ม สิทธิพิเศษข้อที่3ข้อนี้เหมือนกับ VIP 1แต่ของ VIP 1จะสุ่มอัพเป็นเลเวล4ไม่มีให้เลือกว่าจะอัพวิชาไหนแต่ครั้งนี้จะสุ่มอัพเป็นเลเวล5หรือไม่ก็เลือกอัพสักวิชาขึ้นเป็นเลเวล4ไปเยี่ยลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาก็พอใจในดวงของตนเองอยู่แล้วแหละนะ สุ่มอัพเลเวลวิชาใดก็ตามเป็นเลเวล5อย่างไรเสียจากเลเวล4ไปเลเวล5ก็ต้องใช้ค่าประสบการณ์ตั้ง 3,000 มันเยอะเกินไป ใช่แล้วงั้นก็เอาตามนี้แล้วกัน ติ้งเพิ่มเลเวลวิชาฝังเข็มเป็นเลเวล5สกิลฝังเข็มงั้นเหรอ ก็ดูไม่เสียหายนี่ ไปเยี่ยจะอัพเลเวลวิชาฝังเข็มตั้งนานแล้วแต่ไม่คิดเลยว่าตอนนี้จะอัพถึงตั้งเลเวล5พอถึงขั้นนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์แล้ว ถ้าเลเวล1คือชำนาญเลเวล2คือเชี่ยวชาญเลเวล3คือระดับอาชีพเลเวล4คือระดับผู้เชี่ยวชาญเลเวล5คืออาจารย์และเลเวล6คือปรมาจารย์ล่ะก็ ดังนั้นวิชาฝังเข็มเลเวล 5 ก็คงครองทั้งมณฑลจิ้นซีแล้ว ส่วนสิทธิพิเศษข้อสุดท้ายเปลี่ยนสภาพแวดล้อม 5 วันคงเหมือนกับโหมดสวมร่างเด็กเรียนทำให้ผู้เรียนย้ายตนเองไปยังสภาพแวดล้อมอื่นแล้วช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนได้ แต่อะไรคือเรื่องที่ทำให้ไปเย่กังวลกันนะ นั่นก็คือเขาไม่ได้รับแต้มสมาชิกและโอกาสจับรางวัลจากเลเวลที่เพิ่มขึ้นตามสิทธิพิเศษ อย่างภารกิจแรกที่ให้อัพเลเวลวิชาแพทย์แผนจีนขึ้นเป็นเลเวล 2 จะได้รับแต้มสมาชิก 20 แต้มและโอกาสจับรางวัล 2 ครั้งแต่เมื่ออัพเลเวลวิชาฝังเข็มเป็นเลเวล 5 แล้วกลับไม่ได้แต้มสมาชิกหรือโอกาสจับรางวัลเลย ไปเย่คอรุ่นคิดคงจะต้องอัพเลเวลโดยการเรียนถึงจะนับว่าทำภารกิจสำเร็จสินะ แต่เทียบกับวิชาฝังเข็มเลเวล 5 แล้วก็พอมองข้ามแต้มสมาชิกกับโอกาสจับรางวัลแค่นั้นไปได้ เลเวลสมาชิกปัจจุบัน VIP 2 3300 เพิ่มเลเวลจะต้องใช้แต้มสมาชิก 300 แต้มและค่าบริการเดือนละ 30,000 หยวนโปรดรับรองว่าท่านมียอดเงินคงเหลือในบัญชีเพื่อคงเลเวลสมาชิกของท่านไว้ ภารกิจต่ออายุได้รับแต้มสมาชิก 10 แต้มสะสมแล้วและโอกาสจับรางวัล 1 ครั้ง ภารกิจต่ออายุใหม่โปรดรับรองว่าท่านมียอดเงินในบัญชีถึง 10,000 หยวนเพื่อคงการเป็นสมาชิกของท่านไว้รางวัลสำเร็จภารกิจแต้มสมาชิก 20 แต้มและโอกาสจับรางวัล 2 ดาวจำนวน 1 ครั้งรับรางวัลเดือนถัดไป ภารกิจนี้น่าจะเป็นภารกิจต่ออายุแบบอัปเกรดว่าแต่เรายังเหลือโอกาสจับรางวัลอีกครั้งนี่นา ลองดูหน่อยดีไหม ไปเย่ตั้งจิตให้มั่นแล้วกดสุ่มรางวัลโดยไม่สนใจอะไรอีกต่อไป ติ๊งจับรางวัลสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์ 2,000 แต้ม ค่าประสบการณ์ 2,000 แต้มก็ไม่แย่เท่าไหร่อย่างไรนี่ก็เป็นรางวัล1ดาวยังพอรับได้อยู่ทว่าไปเยี่ยไม่ได้กดใช้ค่าประสบการณ์นั้นทันทีแต่เก็บมันไว้ใช้ในโอกาสต่อๆไปแทน ไปเยี่ยมองหน้าจอโปร่งแสงและถอนหายใจออกมารางวัลก็จับไปหมดแล้วของที่ใช้ได้ก็ใช้หมดแล้วตอนนี้เขาไม่มีเงินฝากหรือบินเลยพยายามต่อไป สถานที่สอบคือห้องประชุมขนาดใหญ่ที่จุคนได้ราวๆ 2,000 คนพวกไปเยี่ยได้ที่นั่งแบบสุ่มไม่มีการจัดใดๆอันที่จริงสถานที่แบบนี้สำหรับการแข่งขันแบบออฟไลน์แล้วก็ไม่แย่นัก รอบคัดเลือกมีไว้เพื่อคัดคนเท่านั้น ส่วนของจริงนั่นมันคือรอบระดับมณฑลกับรอบระดับประเทศต่างหาก ไม่นานนักก็มีแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันเริ่มนับถอยหลังโปรดเตรียมตัวให้พร้อมแจ้งเตือนห้ามปิดแอปพลิเคชันระหว่างทำข้อสอบหากออกจากแอปพลิเคชันจะถือว่าสละสิทธิสอบ ไปเยี่ยเคยทำข้อสอบผ่านอินเทอร์เน็ตมาก่อนมันเป็นแบบนี้จริงๆหน้าจอโทรศัพท์จะต้องค้างอยู่หน้าแอปพลิเคชันห้ามเปลี่ยนไปหน้าอื่นยกเว้นว่าล็อกเอาท์จากแอปพลิเคชันแล้ว เวลานับถอยหลังไป1 นาทีแล้วเริ่มไวมาก เมื่อไปเยี่ยเข้าสู่หน้าตอบคำถามแล้วก็ได้รับแจ้งเตือนในเวลา3 ชั่วโมงนี้ยิ่งจำนวนข้อที่ถูกเยอะคะแนนก็ยิ่งสูง จำนวนข้อยิ่งเยอะไม่จำกัดคะแนนเต็มเลยเหรอ ถึงแม้ว่าห้องประชุมจะใหญ่แต่อาจารย์คุมสอบก็เยอะเหมือนกันเว้นแค่ไม่กี่ก้าวก็เจออาจารย์เดินคุมแล้วไปเยี่ยคิดในใจว่าในเมื่อนับแค่จำนวนข้องั้นก็แปลว่าแค่ทำโจทย์หรือคิดได้ดังนั้นไปเยี่ยก็รีบทำโจทย์ทันที อวัยวะตันทั้ง5โน้ตดนตรีทั้ง5สีทั้ง5และรสทั้ง5ที่สัมพันธ์กับธาตุทั้ง5ได้แก่ไม้ไฟดินทองน้ำมีอะไรบ้างเป็นข้อ4ตัวเลือก ไปเยี่ยท่องเรื่องพวกนี้ไว้หมดแล้ว ตับหัวใจม้ามปอดไต ตัวโน้ตทั้งห้า เจียวจือกงซางอวี สีทั้งห้า สีเขียวสีแดงสีเหลืองสีขาวสีดำ รสทั้งห้าล่ะ เปรี้ยวขมหวานเผ็ดเค็ม ไปเยี่ยทำข้อสอบไวมากทันทีที่โจทย์ปรากฏขึ้นมาไปเยี่ยใช้เวลาอ่านโจทย์ไม่ถึง2 วินาทีก็ได้คำตอบแล้ว แน่นอนถ้าเจอข้อยากๆที่ต้องคิดล่ะ ขอโทษทีแต่ไปเยี่ยก็แค่เดาแล้วข้ามข้อแบบนั้นไปเลย ในเมื่อเป็นคลังโจทย์ก็เถอะก็คงไม่ได้มีโจทย์เพียงไม่กี่ร้อยข้อหรอก สิ่งที่ไปเยี่ยต้องการคือทำคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่อัตราการทำถูก 100% คิดได้ดังนั้นเขาก็เร่งมือให้ไวกว่าเดิม ขณะนี้สถานีโทรทัศน์ส่วนกลางกำลังฉายรายการใหม่บนช่องที่10ซึ่งเป็นช่องการศึกษารายการนั้นมีชื่อว่ายาจีนของพวกเรา พิธีกรเป็นพิธีกรหน้าใหม่ทั้งสองคนเหลียงหยงและฉีปิง วันนี้เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกของงานแข่งขันความรู้แพทย์แผนจีนด้วยเหตุนี้รายการของเราจึงได้เชิญอาจารย์ทั้งสองท่านมา อาจารย์จางเสวียเวินและอาจารย์หลี่ซื่อเต๋อ ฉีปิงชี้โทรศัพท์ในมือแล้วเอ่ยขึ้นกับหน้าจอใหญ่พวกเราได้รับสิทธิพิเศษผ่านการอนุมัติจากสำนักงานการจัดการแพทย์แผนจีนให้ถ่ายทอดสดขั้นตอนการสอบให้ทุกท่านรับชมได้ เหลียงหยงยิ้มวันนี้เราจะมาสัมผัสบรรยากาศการสอบในรอบแรกกันแน่นอนทุกท่านวางใจได้ในการสอบรอบต่อๆไปพวกเราก็จะถ่ายทอดสดและติดตามต่อไปเหมือนกัน เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจถึงมาตรฐานทั่วไปของการสอบพวกเราจึงได้เชิญอาจารย์ทั้งสองท่านมาให้คำอธิบายถึงความยากของข้อสอบและคาดการณ์ว่าต้องทำคะแนนกี่คะแนนจึงจะเข้าสู่รอบระดับมณฑลได้ จริงสิผมจะบอกความลับให้ทุกท่านฟังเราดูความคืบหน้าในการทำข้อสอบของผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านว่าตอนนี้ทำไปกี่คะแนนแล้วได้ทางเวทีของพวกเราโปรดดูที่หน้าจอครับ เหลียงหยงชี้ไปที่หน้าจอทันใดนั้นหน้าจอขนาดใหญ่ก็กลายเป็นฐานข้อมูลแทนด้านหน้าคือเลขประจำตัวผู้สอบและด้านหลังคือคะแนน ชีปิงถามศาสตราจารย์คิดว่าคะแนนสอบครั้งนี้ผ่านเกณฑ์ไหมคะ จางเสวียเว่นยิ้มผมคิดว่าสำหรับบางคนแค่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วบางคนต่อให้ได้คะแนนสูงก็ไม่ได้แปลว่าผ่านเหมือนอาจารย์หลี่เขาทำได้ไม่กี่ร้อยคะแนนก็พอใจแล้วล่ะครับ หลี่ซื่อเต๋อไม่สนใจมุกของจางเสวียเว่นแล้วกล่าวต่ออันที่จริงผมเข้าประชุมหลายรอบมากกว่าจะมีการสอบครั้งนี้นี่คือก้าวแรกอันกล้าหาญของพวกเราซึ่งก็คือก้าวแรกของแพทย์แผนจีนเช่นกันขอเพียงแค่ผู้คนคอยติดตามการแพทย์แผนจีนจะต้องเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นแน่ อาจารย์หลี่พูดต่อแล้วก็เรื่องคะแนนก็เหมือนกับที่อาจารย์จางบอกนั่นแหละคนทั่วไปทำคะแนนได้ถึง100คะแนนก็ถือว่าไม่แย่นักศึกษาด้านการแพทย์แผนจีนทำได้สัก200คะแนนก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนนักศึกษาปโทและปเอกด้านการแพทย์แผนจีนผมคิดว่าควรได้สัก300-400คะแนนจึงจะถือว่าผ่าน ส่วนบุคลากรในวิชาชีพนี้อย่างอาจารย์จางก็คงอ่านโจทย์แล้วตอบได้เลย55เหลียงหยงได้ฟังก็หัวเราะตามไปด้วยถ้าอย่างนั้นทั้งสองท่านคิดว่ามณฑลไหนจะได้คะแนนเยอะที่สุดครับ จางเสวียเว่นส่ายหัวอันนี้คงพูดไม่ได้หรอกมียอดฝีมือด้านการแพทย์แผนจีนเยอะแยะไปหมดถึงจะบอกว่าพวกเราเป็นอาจารย์ระดับประเทศก็เถอะแต่ก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเหล่ายอดฝีมือที่ไม่เปิดเผยชื่อมากเท่าไหร่หรอก เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดยังไงล่ะ แต่ถ้าต้องบอกความแตกต่างของแต่ละเขตล่ะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นจิงตูไห่ซื่อกวางโจวชวนสู่หนานจิงจินซื่อละมั้งอย่างไรการพัฒนาของการแพทย์แผนจีนตามสถานที่เหล่านี้ก็ไม่แย่นัก ฉีปิงจึงเอ่ยแนะนำทุกคนได้ยินมาว่าอาจารย์จางเป็นศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนปักกิ่งใช่ไหมคะดูท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวนักศึกษานะคะเนี่ย เหลียงหยงก็หัวเราะด้วยตอนนี้นะครับเวลาสอบได้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเอาละโชว์สถิติให้ทุกท่านได้เห็นกันเถอะและเพื่อที่จะปกปิดตัวตนของผู้เข้าสอบพวกเราจะแสดงเพียงเขตและหมายเลขประจำตัวผู้เข้าสอบเท่านั้น ทันใดนั้นชื่อจำนวน100ชื่อก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ อันดับเลขประจำตัวคะแนน จู่ๆผู้คนก็ต่างพากันตกตะลึง ลำดับที่1มณฑลจิ้นซี Triple X 0055 คะแนน512คะแนน ลำดับที่2เมืองจิงตู Triple X 0193คะแนน390คะแนน ลำดับที่3เมืองจิงตู Triple X 0001คะแนน388คะแนน ลำดับที่4เมืองจิงตู Triple X 0019คะแนน388คะแนน ลำดับที่98เมืองชวนสู่ Triple X 1821คะแนน378คะแนน ลำดับที่99มณฑลเจ้อเจียง Triple X 8391คะแนน377คะแนน ชีปิงเอ่ยขึ้นตามความเคยชินทุกท่านเห็นบนหน้าจอไหมคะการแข่งขันดูเดือดจริงๆเลยค่ะผู้ที่อยู่ใน100อันดับแรกนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆคะแนนเบียดกันมากทุกท่านจะเห็นได้ว่าอันดับมีการเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีแสดงว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานี่เก่งไม่แพ้กันเลยนะคะเอ๋เดี๋ยวนะอันดับที่1เขาทำได้512คะแนนไม่สิในไม่กี่สิบวินาทีที่เราคุยกันเขาก็ทำไป520คะแนนแล้วนี่คนใช่ไหมคะเนี่ย เพียงชั่วพริบตาเดียวทุกคนก็หันไปให้ความสนใจกับอันดับหนึ่งแทน ทุกคนไม่ได้สังเกตคะแนนของอันดับหนึ่งเพราะว่าอันดับค่อนข้างอยู่ติดกับหัวกระดานคะแนนของทั้ง100คนนั้นก็อยู่ประมาณ380ไม่ต่างกันเท่าไหร่ทว่าใครก็คาดไม่ถึงว่าที่หนึ่งจะทำคะแนนถึง500คะแนน ฉีปิงอึ้งไปชั่วครู่เธอสงบสติอารมณ์ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อไปดีแล้ว เมื่อเห็นว่าฉีปิงกำลังช็อกเหลียงหยงก็รีบพูดต่อเป็นไปตามที่อาจารย์จางบอกเลยครับ10อันดับแรกมาจากปักกิ่งตั้ง3คนแถมยังเป็นที่2ที่3ที่4อีกด้วยถือเป็นความภาคภูมิใจของทั้งประเทศนะครับเนี่ยทว่าไม่น่าเชื่อว่าอันดับหนึ่งนั้นจะเป็นผู้เข้าแข่งขันจากมณฑลจิ้นซีคะแนนของเขามันทำให้ผมไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีเลย จางเสวียเว่นเอ่ยอันที่จริงหลังช่วงสร้างชาติที่มณฑลจิ้นซีก็มีโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงปรากฏขึ้นมาหลายแห่งเพียงแต่ชื่อเสียงมันค่อยๆหายไปเท่านั้นเองทว่าในยุคที่การแพทย์แผนจีนตกต่ำพวกเขาก็เป็นผู้ที่คอยพยุงการแพทย์แผนจีนไว้ตอนนั้นทั้งหนานหลี่เป่ยเหมือนแพทย์ผู้มีชื่อเสียงทั้ง4คนในมณฑลจิ้นซีก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยละ พวกเขาโด่งดังระดับประเทศ ตอนนั้นอาจารย์เหมือนเป็นอาจารย์ของผมผมยังเคยเรียนกับเขาเป็นเวลานานไม่รู้ว่าอันดับที่1จะมีความสัมพันธ์อะไรกับอาจารย์เหมือนหรือไม่เรื่องนี้ก็ยังบอกไม่ได้หรอก ตอนนี้ไปเยี่ยกำลังรีบทำข้อสอบเขาไม่มีเวลาสนใจสิ่งอื่นๆแล้วแน่นอนแม้แต่ตนเองเขายังไม่สนใจเลย เพราะว่าเขาสังหรณ์ใจว่ารางวัลของภารกิจนี้ต้องสัมพันธ์กับคะแนนตามแบบฉบับของระบบแน่ๆอาจจะคิดตามสัดส่วนคะแนนหรือไม่ก็ตามอันดับที่ได้ก็ได้ ไปเยี่ยไม่รู้ว่าตนเองทำโจทย์ไปกี่ข้อแล้วแต่เขายังรู้สึกกดดันอยู่เลยใครจะไปรู้ว่าทั้งประเทศจะมีอัจฉริยะสักกี่คน ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นหรอกพวกคนในรายการซูเปอร์เบรนมีคนไหนบ้างที่ไม่ใช่อัจฉริยะไม่พูดก็จำได้ไม่เคยลืมอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เขาคงไม่ต่างจากคนเหล่านั้นมากหรอกมั้ง คิดเช่นนั้นไปเยี่ยก็สั่นไปทั้งตัวไม่ได้ยังไม่พอต้องเร่งความเร็วอีกฉันทำได้ไวกว่านั้น ไปเยี่ยคิดแล้วเร่งมือทำข้อสอบเขาแค่กวาดสายตาก็อ่านโจทย์จบก็ได้คำตอบมาง่ายๆ แล้วไปเยี่ยทำเร็วมากคนอื่นก็เช่นกันอย่างเช่นพ่างจือ เวนเธอยาว3สั้น1เลือกสั้นสุดสั้น3ยาว1เลือกยาวสุดสั้น2ยาว2เลือกเอจุจุเหมือนกับเรียนมา9ปีเลยทำไมฉันถึงเก่งขนาดนี้นะ ตัดภาพมาที่ช่องโทรทัศน์ทุกคนต่างไม่มีคำพูดอะไรให้กับอันดับหนึ่งเพราะว่าในระยะเวลา2ชั่วโมงนี้อันดับหนึ่งทำคะแนนไปถึง900คะแนนแล้ว ในขณะที่ที่2เพิ่งทำไป500คะแนนคะแนนห่างกันเกือบ2เท่าพิธีกรทั้ง2คนก็ชินแล้ว ผู้ชมด้านล่างและผู้ชมที่สถานีโทรทัศน์ต่างพากันอึ้ง เอ๋3วินาทีแล้วทำไมไม่เพิ่มขึ้นหลักคะแนนไม่ขยับแล้วไม่สมกับเป็นอันดับหนึ่งเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ขยับแต่มันขยับไวจนค้างไปแล้วต่างหาก3วินาทีต่อ1คะแนนสุดยอดมากนี่มันเทพเกินไปแล้วกลับเลย ที่รักรีบปิดประตูเร็วฉันจะคลอดแล้วตื่นเต้นไม่ไหวแล้วฉันว่าครั้งนี้ต้องคลอดแน่ๆมาเร็วๆมารับโชคจากอันดับหนึ่งกันไม่แน่ลูกเราอาจจะเป็นเด็กเรียนบ้างก็ได้หญิงสาวใกล้คลอดจ้องโทรทัศน์ด้วยใบหน้าแดงก่ำพลางพูดกับสามี ทุกคนต่างเพ่งสายตาไปยังหมายเลข0055เหลียงหยงพูดขึ้นมาในทันใดอ้อแล้วก็ผมจะโชว์สิ่งใหม่ๆให้ทุกท่านได้ชมเวทีของเราไม่ได้แค่แสดงคะแนนได้แต่ยังแสดงจำนวนข้อและอัตราการตอบถูกได้ด้วยทุกท่านสงสัยในตัวผู้เข้าแข่งขันอันดับหนึ่งไหมครับอยากดูอัตราการตอบถูกของเขากันไหม อยากสิอยากดู ผู้ชมด้านล่างต่างพากันตื่นเต้นเพราะคะแนนของอันดับหนึ่งนั้นสูงมากสูงจนเกือบจะเป็นเท่าตัวของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆถ้ายังทำความเร็วในระดับนี้ได้หลักก็ต่อให้อันดับหนึ่งจะหยุดทำข้อสอบตอนนี้ก็คงได้ที่หนึ่งอยู่ดี มั่นคงมากมั่นคงเหมือนกับภูเขาไทซาน เหลียงหยงหัวเราะพลางเปิดข้อมูลของอันดับที่หนึ่งขึ้นมา ข้อมูลปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ชื่อสกุล20ไม่เปิดเผยเขตเมืองไทหยวนมณฑลจิ้นซีหมายเลขประจำตัวผู้สอบ XXX 0055หมายเลขโทรศัพท์186ไม่เปิดเผยคะแนน1024คะแนนจำนวนข้อ1229ข้ออัตราการตอบถูก 83% ค่าเฉลี่ย 6.35 วินาทีต่อ1ข้อ เหล่าคนในช่องแสดงความคิดเห็นค่อยผ่อนคลายลงหน่อย ก็ยังดีผู้พันแยกย้ายเธอเก็บปืนใหญ่ไปได้แล้ว ก็ยังดีกองทัพพิเศษแยกย้ายกลุ่มมังกรจีนแยกย้ายเจ้าเด็กนั่นยังเป็นคนไม่ใช่ตัวประหลาดไม่ต้องบั่นร่างมันหรอก ก็ยังดีเด็กนั่นยังเป็นคนจีนไม่ต้องไปสนใจพวกญี่ปุ่นกับเกาหลีแล้ว ดีอะไรล่ะภารกิจปลุกระดมประชาชนล้มเหลวเริ่มแผน B ได้ พิธีกรเหลียงหยงค่อยสบายใจหน่อยอันดับหนึ่งนี่เก่งจริงๆเลยครับเขาใช้เวลาทำข้อสอบข้อละ6วินาทีเองครับแถมอัตราการตอบถูกยังสูงถึง 80% อีกด้วยเก่งมากๆครับ อาจารย์จางเสวียเว่นหัวเราะไม่ว่าอย่างไรทักษะด้านการแพทย์แผนจีนของเด็กคนนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่การตอบข้อสอบ1ข้อภายในระยะเวลาราวๆ6วินาทีนั้นไม่ยากแต่การจะตอบให้ถูกทุกข้อภายในเวลา6วินาทีนั้นยากมากข้อสอบตั้งพันกว่าข้อนี่สินะพลังแห่งคนรุ่นหลัง ทว่าหลี่ซื่อเต๋อกลับส่ายหัวจะว่าเก่งก็เก่งแหละนะทว่าอัตราการตอบถูกนั้นไม่สูงสักเท่าไหร่ถ้าพูดถึงแค่ทักษะการทำข้อสอบและการทำคะแนนก็ถือว่าเขาเก่งจริงๆแต่เมื่อเทียบกับคนเก่งๆพวกนั้นดูแล้วก็อาจจะยังห่างจากขั้นนั้นอยู่นิดหน่อยถ้าไม่เชื่อทุกท่านก็ลองดูข้อมูลของอันดับ2และ3ครับ ลำดับที่2ชื่อสกุล20ไม่เปิดเผยเขตเมืองปักกิ่งหมายเลขประจำตัวผู้สอบ Triple X 0001หมายเลขโทรศัพท์134ไม่เปิดเผยคะแนน601คะแนนจำนวนข้อ605ข้ออัตราการตอบถูก 99.3% ค่าเฉลี่ย 12.89 วินาทีต่อ 1 ข้อ ลำดับที่3ชื่อสกุล20ไม่เปิดเผยเขตเมืองปักกิ่งหมายเลขประจำตัวผู้สอบ Triple X 0019หมายเลขโทรศัพท์134ไม่เปิดเผยคะแนน600คะแนนจำนวนข้อ604ข้ออัตราการตอบถูก 99.3% ค่าเฉลี่ย 12.89 วินาทีต่อ 1 ข้อ อัตราการตอบถูกของทั้งคู่อยู่ที่ 99.3% น่ากลัวเกินไปแล้ว ข้อสอบตั้ง600ข้อแต่ทำผิดแค่4ข้อผู้ชมต่างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นอัตราการตอบถูกสูงนี่น่าอัศจรรย์กว่าคะแนนที่สูงจนน่ากลัวนั่นเสียอีก คราวนี้หลี่ซื่อเต๋อก็หัวเราะบ้างจริงๆแล้วอันดับหนึ่งอาจจะทำโจทย์มานานจึงคุ้นชินกับข้อสอบ อีกทั้งยังมีทักษะในการอ่านโจทย์ที่ดีและรวดเร็วสำหรับข้อยากๆก็แค่เดาคำตอบไปส่วนข้อง่ายก็ตอบคำตอบที่ถูกต้องถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้ความคิดในการทำโจทย์เลย จึงทำให้เขาทำโจทย์ได้เร็วนั่นเอง นักศึกษาคนอื่นๆต่างหากที่เก่งจริงเพราะมีพื้นฐานความรู้แน่นอัตราการตอบถูกจึงสูงถึง 99% ศาสตร์การแพทย์ต้องอาศัยความรอบคอบห้ามสะเพร่าแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นผมจึงเห็นด้วยกับนักศึกษาอันดับหลังๆมากกว่าเพราะว่าการแข่งรอบระดับมณฑลน่าจะมาอ่านโจทย์อย่างเดียวแบบนี้ไม่ได้แล้วแต่เป็นการทดสอบศักยภาพที่แท้จริงต่างหาก จางเสวียเว่นยิ้มอาจารย์หลี่คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกหรอกนะความเร็วในการทำข้อสอบถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งการทำคะแนนก็เป็นความสามารถเช่นกันกฎเกณฑ์ต่างหากที่สำคัญที่สุดผมไม่เชื่อว่าถ้าอันดับหนึ่งตั้งใจทำจริงๆโดยที่ไม่สนใจว่าจะได้คะแนนมากเท่าไหร่แล้วเขาจะตอบถูกน้อย ดังนั้นผมก็ยังคิดว่าอันดับหนึ่งเก่งอยู่ดีทุกคนต้องทำความเข้าใจกฎเกณฑ์การแข่งขันกฎบอกไว้ชัดเจนว่าเรียงลำดับคะแนนจากคะแนนสูงไปต่ำคุณนี่ทำตัวคร่ำครึจริงๆเลยนะ เวลาแข่งขันน้อยลงเรื่อยๆหลังจากที่การสอบดำเนินไปกว่า2ชั่วโมงความเร็วในการทำข้อสอบของทุกคนก็ค่อยๆช้าลงเพราะต้องการพักผ่อนแล้วทว่าความเร็วของไปเยี่ยนั้นไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ผู้คนที่กำลังดูถ่ายทอดสดจากกรุงปักกิ่งก็ตื่นเต้นกันใหญ่อีก2นาทีก็จะได้รู้ผลการแข่งขันแล้ว เหลียงหยงเอ่ยขึ้นชีปิงเธอตื่นเต้นหรือพอดูสถานการณ์การแข่งบนหน้าจอนั่นแล้วจู่ๆฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแฮะเหมือนกับตอนที่ฉันสอบเลย ชีปิงหัวเราะตื่นเต้นเหรือไม่เลยก็ที่1ยังนิ่งขนาดนั้นนี่นาปาไป 1,700 คะแนนแล้วที่2เพิ่งจะได้800คะแนนห่างกันตั้ง900คะแนน เหลียงหยงหัวเราะออกเสียงผ่านไปตั้งนานแล้วเธอยังอึ้งอยู่อีกเหรือเธอนี่ก็อ่อนไหวจริงๆเลย ชีปิงตอบกลับเขาเรียกว่าให้ความเคารพและความเชื่อมั่นกับผู้ที่แข็งแกร่งต่างหากย่า เหลียงหยงหยุดล้อเล่นแล้วหันกลับมาพูดกับผู้ชมการแข่งขันยังเหลือเวลาอีก1นาทีเรามาดูว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรบ้างกันครับ ตามกฎการแข่งขันแล้วผู้ที่อยู่ใน 1,000 อันดับแรกจะได้เข้าสู่รอบระดับมณฑลและผู้ที่อยู่ใน10อันดับแรกของรอบมณฑลจะได้เข้าสู่รอบระดับประเทศ 19 8 3 2 1 การแข่งขันสิ้นสุดลงแล้วพวกเรามาดูที่หน้าจอกันครับ ลำดับที่1ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข0055ซึ่งมาจากมณฑลจิ้นซีคะแนนสุดท้ายของเขาก็คือ 1,800 คะแนนพระเจ้าช่วยนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วใช้เวลาทำข้อละ6วินาทีเท่านั้นโดยไม่มีข้อที่เว้นว่างเลยหมายเลข0055ต้องเป็นเครื่องผลิตคะแนนแน่ๆลำดับที่2ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข0001จากปักกิ่งคะแนนสุดท้ายของเขาคือ871คะแนนแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึงก็คืออัตราการตอบถูกของเขาที่สูงถึง 99% น่ากลัวจริงๆลำดับที่3ลำดับที่3มีการเปลี่ยนแปลงแฮะผมขอดูข้อมูลของเขาสักครู่เขาคือผู้เข้าแข่งขันหมายเลข0022จากเซี่ยงไฮ้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น865คะแนนโอ้พระเจ้า 100% อัตราการตอบถูก 100% นี่เขาทำไม่ผิดสักข้อเลยหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คำพูดของเหลียงหยงทำเอาผู้ชมตรงนั้นอึ้งตามๆกันไปอัตราการตอบถูกตั้ง 100% คนผู้นี้คือใครกันนะอัตราการตอบถูกนี้น่าตะลึงกว่าคะแนน 1,800 ของไปเยี่ยอีกเหรอ ไม่ ราชันคือใคร ราชันย่อมเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตามกฎเกณฑ์อย่างไรล่ะ ชีปิ้งเอ่ยถามขึ้นอาจารย์ทั้งสองท่านรู้สึกว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนดูมีความหวังและน่าจะไปได้ไกลมากกว่ากันคะ จางเสวียเวินเอ่ยด้วยรอยยิ้มผมคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีหนุ่มน้อย 1,800 คะแนนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่แกร่งที่สุดในรุ่นแน่ๆเพราะอะไรนะหรือคุณดูคะแนนสิ 1,800 คะแนนส่วนที่2ได้871แค้นมากกว่าตั้ง2เท่าคุณยังจะหาเหตุผลอะไรมาโน้มน้าวได้อีก ผมขอพูดหน่อยเถอะต่อให้เป็นผมก็คงทำคะแนนไม่ได้เท่านี้หรอกแน่นอนว่าผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าแต่ละรอบก็มีกฎเกณฑ์ของมันยิ่งเข้ารอบลึกๆก็ยิ่งมีบททดสอบศักยภาพมากขึ้นแต่ความสามารถของอันดับหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ หลี่ซื่อเต๋อหัวเราะแห้งๆแต่ผมว่าเป็นอันดับที่3มากกว่าผมเชื่อมั่นในความสมบูรณ์แบบผมชอบอัตราการตอบถูก 100% นั่นมากผมยืนยันคำเดิมว่าศาสตร์การแพทย์ต้องมีความรอบคอบทัศนคติคือสิ่งที่สำคัญที่สุดส่วนคะแนนเป็นสิ่งสำคัญรองลงมาผมเชื่อว่าหมายเลข0022จะเข้าสู่รอบระดับประเทศและอาจจะได้รางวัลด้วยถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมจะรับเขาเป็นศิษย์ ชีปิงกล่าวฉันรู้สึกสงสัยในตัวหมายเลข0055มากเลยค่ะอยากรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงจัง เหลียงหยงตอบกลับด้วยรอยยิ้มเธอไม่ต้องสงสัยหรอกหลังสอบเสร็จจะมีเวลา3นาทีในการจัดอันดับ 1,000 อันดับของแต่ละมณฑลบัตรเข้าสอบของผู้สอบแต่ละคนจะถูกสร้างขึ้นในแอปพลิเคชันถึงตอนนั้นผู้เข้าสอบจะพิมพ์บัตรเข้าสอบเพื่อเป็นหลักฐานในการเข้าสอบได้พอถึงเวลาพวกเราก็จะได้รับข้อมูลของผู้เข้าสอบด้วยเช่นกัน จากนั้นเธอก็จะได้รู้ว่าไอดอลของเธอหน้าตาเป็นแบบไหน ตอนนี้ผู้ชมจากทั้งทางเว็บไซต์เว็บบอร์ดและโทรทัศน์ต่างตื่นเต้นยิ่งกว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงเสียอีก อันดับที่1ได้ 1,800 คะแนนพระเจ้าคุกเข่าเรียกพ่อเลยแบบนี้ 1,800 คะแนนใช้เวลาข้อละ6วินาทีแถมไม่เว้นสักข้อเก่งเกินไปแล้ว เก่งตายและทำถูกแค่ 80% จะมีอะไรน่าภูมิใจหรือดูท็อป100คนอื่นๆสิมีใครทำถูกไม่ถึง 90% บ้างทำตัวเป็นหมาคอยฉวยโอกาสไปได้ คอมเมนต์บนโง่ ไปไหนก็ไป80คะแนนยังทำไม่ได้เลยยังจะมีหน้ามาพูดจาหมาหมาอีกเหรอ หมายเลข0055จากมณฑลจิ้นซีกำลังฮอตเลยแหละ ทว่าไปเยี่ยซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องโดยตรงกลับไม่รู้เรื่องรู้ราวของการสอบได้ที่หนึ่งเลยเขาแหงนคอดังกรอบก่อนจะเอ่ยขึ้นเฮ้อกระดูกคอเหมือนจะมีปัญหาหลายวันมานี้อ่านหนังสือเยอะไปจริงๆและต้องกลับไปออกกำลังกายหน่อยแล้วจะเป็นเด็กเรียนที่ร่างกายปวกเปียกไม่ได้แค่อ่านหนังสือยังเป็นแบบนี้เลยต่อไปเกิดต้องทดลองหรือผ่าตัดจนดึกจะทำยังไง ทันทีที่เขาลุกออกจากห้องสอบจู่ๆโทรศัพท์ก็สั่น แอปพลิเคชันส่งข้อความมาแล้วคะแนนรวมของท่านคือ1800คะแนนเป็นลำดับที่1จากทั้งประเทศและลำดับที่1ในมณฑลจิ้นซีได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันระดับมณฑลบัตรเข้าสอบจะถูกส่งมายังโทรศัพท์ของท่านโปรดตรวจสอบ ไปเยี่ยเปิดแอปและพบว่ามีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมา2หน้าหน้าหนึ่งเป็นวิดีโอถ่ายทอดสดส่วนอีกหน้าหนึ่งเป็นบอร์ดอันดับ ไปเยี่ยชะงักก่อนจะกดเปิดดูวิดีโอถ่ายทอดสดการอัปโหลดวิดีโอที่บันทึกจากรายการในสถานีโทรทัศน์ลงบนแอปก็ทำให้เข้าชมได้สะดวกขึ้นจริงๆแล้วบอร์ดอันดับล่ะ เมื่อไปเยี่ยเปิดดูก็พบว่าลำดับที่1บนบอร์ดคือตนเองหมายเลข XXX 0055อัตราการตอบถูก 83% ไปเยี่ยอึ้งก็ยังดี เขาเห็นว่าอันดับที่2ได้871คะแนนอันดับที่3ได้865ส่วนอันดับหลังๆก็ได้คะแนนกันประมาณ800คะแนน ห่างขนาดนี้เลยเหรอ นำอยู่พันคะแนนจริงดิเราเก่งขนาดนี้จริงเหรอเนี่ย เมื่อได้เห็นจำนวนข้อที่คนอื่นทำไปเยี่ยก็เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่แท้ก็เพราะว่าตนทำข้อสอบไวเกินไปนั่นเอง เพราะว่ามี skill อ่านเร็วความเร็วในการทำข้อสอบของเขาก็ต้องมากกว่าคนปกติอยู่แล้ว แต่อัตราการตอบถูกของคนอื่นมันก็น่าสะพรึงอยู่แฮะ อันดับที่2 99% อันดับที่ 300% ดูไปกี่คนคนก็มีอัตราการตอบถูกมากกว่า 95% ทั้งนั้น ดูเหมือนว่าแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาแถมยังเงียบๆขรึมๆกันอีกด้วยที่นี่มีคนทำตัวเป็นเสือซุ่มเยอะเกินไปแล้วเราได้ที่หนึ่งก็เพราะอ่านโจทย์เร็ว แต่พอเข้ารอบระดับมณฑลคงไม่ใช่การสอบแบบนี้แล้วน่าจะเหมือนกับการสอบปกติที่มีข้อตัวเลือกไม่ก็คำถามยาวๆประมาณนั้นทีนี้ความแตกต่างก็จะน้อยลงแล้ว ไม่ได้สิยังต้องใช้เวลาตอนนี้ไป up level ทฤษฎีพื้นฐานการแพทย์แผนจีนด้วยเมื่อไปเย่ได้เห็นอัตราตอบถูกเหล่านั้นแล้วก็เครียดขึ้นมา ขณะเดียวกันพังจือก็เดินเข้ามาเขาถอนหายใจเมื่อเห็นว่าไปเย่กำลังจ้องบอร์ดอันดับในหน้าจอโทรศัพท์จึงเอ่ยขึ้นพลางตบบ่าไปเย่เพื่อนนายไม่ใช่คนเดียวที่คิดแบบนั้น ไปเย่ถามกลับพังจือ นายได้กี่คะแนนเหรอขอดูหน่อยได้ไหม พังจือมองด้วยสายตาหยามเหยียดนายคิดว่าฉันเป็นพวกใส่ใจกับคะแนนเหรอเห็นหรือเปล่าว่าฉันเน้นความเร็วจำนวนข้อที่ตอบไปทั้งหมดคือ 2,222 ข้อหลัก ไปเย่แทบจะหัวเราะลั่นหมอนี่มันคนธรรมดาซะที่ไหนส่วนอัตราตอบถูกของเขาก็คือ 22.22% ได้คะแนนทั้งหมด 493 คะแนน ทว่าไปเย่กลับพบว่าพังจือได้อันดับที่ 1,000 ของมณฑลจิ้นซี